เก็บสามคะแนนอย่างที่ตั้งเป้าไว้ได้หรือไม่ ก็กัปตันทีมทั้งสองฝั่ง เสี่ยงเหรียญเลือกแดนกันแล้วนะครับ มาไซโตโนโตะ เปิดจัดมาเสาไกลลูกนี้เอาพักอกได้แล้วยิงสวนเข้าไปเลยครับโอ้โหประตูนำเร็วมากห้าวินาทีโอ้เป็นเวลลิงตันเปรียวลี่ครับกองหลังเลยครับ
ห้าสิบ พยายามตะคุบเช่าครับ
ดูเหมือนจะโดนปลายมือ นี่ครับแต่เอาไม่อยู่แล้วครับโดนยิงแสกหน้าเข้าไปเลยบอลแรงครับแล้วก็มุมเปิด
คน
มงคลดีดเข้าในทำชิ่งหนึ่งสองมงคลหลุดเข้ามาอีกทีจิ้มยัดลูกนี้แล้วก็โล่งๆครับธนากรแดงทอง สองศูนย์ เอาจนได้ครับโอ้เอาจนได้ โอ้นี่เป็นหนึ่งในประตูที่เซฟไปได้ครั้งหนึ่งก็เป็นว่าจบ เก้าสิบคะแนนครับก็มีลุ้นจะขึ้นอันดับสามเก้าของตาราง
ห้านาที โอ้ยครับสิบด้วยครับ
สิบสี่ นัดมีอยู่ เจ็ด แต้มเท่าเดิมก็ต้องไปลุ้นกันต่อในสุดสัปดาห์